สวัสดีครับ <coughs> วันนี้พาพี่น้องมาตัดผักครับผม เราจะตัดผักไปทำกับข้าวนะครับผมตัดสดๆจากไร่เลยครับผม บรรยากาศ
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ ดอกอะไรไม่รู้ อันนี้พาสาวๆมาตัดผัก ควายกินผักแล้วแก้ม ควายกินผักป่ะน่ะ โอ้สะเดาพี่น้อง หมากเต็มเลย บ่มีดอกอิตหมาก <coughs> จะมาตัดกระหล่ำครับผม อ๋อลุงเราผูกไว้อยู่ อ๋อ ลุงเขาปลูกไว้อยู่ผูกไว้มันจะมาไม่ถึงผัก ฝั่งทางนี้เขาเก็บไปหมดแล้วเหลือแต่นี่ร่องนี้ร่องเดียว ผักก็สวยหญ้าก็สวยนะครับ <laughs> ทั้งผักทั้งหญ้าเลย
นี่ละมั้งแก้แบบนี้ไง ไอ้ที่ว่า
แก้มทักทาย เอฟ ซี หน่อยเขาไม่ได้เห็นนานแล้ว <laughs> ลูกสาวครับลูกสาวคนเล็กนะครับ
เนี่ยเออ เอาทำไม ว้ายมีหนอนด้วยอ้วน
พูดไม่พอเลยออกคลิปอยู่นะ เอาหัวใหญ่ๆเนี่ยตัดเลยเนี่ย
เอาแหนงมันน่ะ
เอาเอาไปทำไมเนี่ย
ไม่ผัดไง
โอ้จะตัดเอาแต่ใบไปผัด
ไม่บอก
มันแก่นะใบอ่ะ
ไม่แก่ แหนงไอ้นี่มันเนี่ย
อ๋อจะเอาเฉพาะแบบนี้ใช่ไหม
อืม
นี่แบบนี้ครับพี่น้องเราจะไปผัดครับ นี่เอาแบบนี้ไปผัด เก็บสดๆเลยจากสวน
เอาไม่หมด
นี่ตัวนี้เยอะ อันนี้เป็นจุ่มเลย เด็ดเอากันได้ตัวเนาะพี่น้องโอ้เด็ดง่ายขนาดอืม อืม นี่หัวกำลังงามเลยพี่น้องนี่ กำลังงามเลยนี่โอ้ นี่ขนาดโอ้งามบางงามกับทั้งหญ้าหญ้าก็ขึ้นงามอย่างดีเลย โอ้มีแต่หัวใหญ่ๆครับ นี่อีกโอ้ใหญ่ อันไหนที่เขาตัดไปแล้วนะมันจะขึ้นแบบนี้แหละพี่น้องนี่เห็นไหมอันนี้เขาตัดไปแล้วนะ เพิ่นตัดหัวไปแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ แมน นี่เขาตัดออกไปแล้วครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ อันไหนที่ยังไม่ตัดมันก็จะเป็นหัวใหญ่ๆ อันนี้ตัดไปแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับผมเขาเอาไปพัดใส่หมูใส่หยังได้ครับ ไปพัดใส่หมูใส่ไก่ได้นะครับพี่น้อง หรือว่าไปผัดน้ำมันหอยเฉยๆก็ได้นะครับ
อันนี้ไป
อันนั้นก็ได้นะสวยๆเลย
นี่แม่บอกมือเด็ดได้
มือก็เด็ดได้
อ๋อนี่ไงเออนั่นแหละ
โอ้โหคนสวยนะเนี่ยอยู่แต่บ้านนอกครับไม่ได้วันนี้จะพา เดี๋ยวปีนี้พาลงมาเที่ยวกรุงเทพด้วยครับลูกสาวหล่ะ งามครับผม ตัดหัวออกแล้วมันก็จะแตกออกแบบนี้ครับ หักเอาก็ได้ครับผม สวยๆพอละมั้ง กินไม่หมดหรอก ไปครับพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวครับ ก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งหรอกครับพี่น้องพามาเก็บซื่อๆครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับผม อันนั้นก็เป็นควายของ ของป้านะครับผมนู่นเจ้าของควายขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่พุ่นครับ ของลุง พามาเบิ่งผักกะหล่ำครับผม งามๆเลยครับ สนใจสั่งได้นะครับเด้อ ในละแวกศรีสะเกษนี่สั่งได้ครับผม เอฟ ซี บ่าวหมีที่อยู่ศรีสะเกษสามารถมาสั่งได้นะครับ มีสุยางครับผมปลูกตามฤดูกาลครับผม นี่ข้าวโพดก็กำลังขึ้นงามๆเลยครับข้าวโพด ก่อนหน้านั้นบางคนก็ปลูกบักพริกไว้แต่ว่าเบิดหนาวพริกแล้ว ปลูกข้าวโพดแทนครับผม ปลูกหลายอย่างครับนี่นี่ ตามฤดูกาล นี่ผักก็เก็บไปแน่แล้วเหลืออยู่ร่องเดียวครับ งามๆครับผม อ่าครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจบ่าวหมีน้ำครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมมาเฮ็ดกับข้าวกินก่อนครับ มื้อนี้ก็มีภารกิจจะเดินทางไปทำบุญอีกนะครับผม เดี๋ยว ไปทำบุญนำกันเนาะครับกำลัง จะกินข้าวกินน้ำแล้วครับผมพี่น้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับผม